せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่หนึ่งร้อยแปด หลานชัยซินกรอกตา นางหันกลับไปพูดคุยกับสหายตน ปล่อยให้คุณหนูหยูเดินผ่านไปนั่งโต๊ะกับย่าสาวสกุลหยูที่มาด้วยกัน ดูแล้วงานวันนี้ยิ่งกว่างานเลี้ยงบุปผาอีกกระมัง คนงามทั้งถงเยี่ยนล้วนมารวมตัวกันที่นี่หมดแล้ว อูถิงมองอยู่ผิงเยียน แล้วหันมามองหลิวเจ้าเว่ย อดรู้สึกชื่นชมความงามตรงหน้าไม่ได้ อย่าพูดมาก เจ้าควรมองฝั่งบุรุษให้ดี เพื่อจะได้ลูกเขยเหมือนที่บิดาเจ้าหวัง ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีสิ อูถิงย่นจมูก หลิวเจ้าเว่ยจิบชา ฟังเสียงดนตรีกับมองนางรำตรงกลางลานไปเรื่อยๆ จนชาหมดจอก นางจะวางลงบนโต๊ะ แต่เพราะตาไม่ได้มองมือ ทำให้จอกชาหล่นลงพื้นแทน ดีที่ไม่เปื้อนตัวเจ้า อูถิงเห็นว่าจอกชาไม่มีน้ำ ก็ไม่สนใจกับอุบัติเหตุเล็กๆ เป็นอาเจินกับมี่ฝูที่รีบมาเก็บกวาดไป มี่ฝู เจ้าไปเปลี่ยนชาชุดใหม่มาเถอะ ชุดนี้ข้าไม่ใช้แล้ว หลิวเจ้าเว่ยสั่ง มี่ฝูรีบรับคำ ยกกากับจอกชาของผู้เป็นนายออกจากโต๊ะ จะเปลี่ยนชุดชาไปทำไม เดี๋ยวคงเริ่มตั้งโต๊ะพอดี ให้บ่าวของเจ้าเตรียมจอกเหล้ามาเลย อูถิงว่า หลิวเจ้าเว่ยเห็นด้วยจึงพยักหน้าสั่งมี่ฝู เดี๋ยวคารวะเหล้ากันหลายจอก เจ้าอย่าเมาเสียเหล้า อูถิงเตือน ข้าเคยดื่มจนเมาเมื่อไหร่กัน หลิวเจ้าเว่ยหัวเราะอย่างสดใส ยามนางสะบัดหน้า สายปิ่นที่ห้อยลงมาเป็นหยดน้ำสีมรกตอมฟ้านั้นงดงามยิ่ง ปิ่นนี้เหมาะกับเจ้ามาก เมื่อต้องกับแสง มันระยิบระยับราวกับน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ทีเดียว อูถิงอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปแตะ หลิวเจ้าเว่ยไม่ได้หวง นางหันให้สหายจับตามใจ วันนี้หญิงสาวปักปิ่นชุดที่เนี่ยเถียนชิงให้มา พร้อมกับปิ่นสั่งทำพิเศษของนางเอง พอรวมกันแล้วนับว่าเข้ากันได้เป็นอย่างดี แต่บังเอิญขณะที่อูถิงดูอยู่ หลิวเจ้าเว่ยมองผ่านไหล่อีกฝ่ายไป ก็เห็นว่าเนี่ยเถียนชิงกำลังมองมาทางนางพอดี วันนี้อีกฝ่ายอยู่ในชุดสีเทาดูสุภาพ ข้างกายมีบ่าวคนสนิทคอยติดตาม ขณะที่เดินคารวะสุราขุนนางอาวุโส หญิงสาวอดชะงักไม่ได้ เมื่อเขาหันมองนาง ขณะที่นางกำลังทำท่าคล้ายอวดปิ่นบนหัวอยู่พอดี ให้ตายสิ หลิวเจ้าเว่ยอยากกัดลิ้นตัวเองจริงๆ มีอะไรหรือ อูถิงเห็นสหายนิ่งไป จึงหันไปมองตาม แต่เนี่ยเถียนชิงเหมือนพวกนกรู้ เขาหันไปหาขุนนางผู้อาวุโสก่อนแล้ว หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกอายเล็กน้อย นางหันเหประเด็น ไม่มีอะไร อย่ามัวพูดถึงปิ่นข้า วันนี้กำไลของเจ้าก็งดงามยิ่งนัก ดูแล้วไม่เหมือนของช่างชาวต้าถง เจ้านี่ตาดีจริงๆ บิดาข้าได้มาจากเจียงหนาน เอามามอบให้มารดาข้า แต่มารดารักการแต่งตัวที่ไหนกัน สุดท้ายก็เป็นข้านี่แหละ ที่ต้องเอามาใช้ไม่ให้เสียของ มีฝูยกชุดชาเข้ามา ถามบ่าวของสกุลป่ายเพื่อขอเปลี่ยน อีกฝ่ายรีบรับของเดิมไป แล้วไปยกเหยือกเหล้ากับจอกมาให้นาง หญิงสาวยืนรออยู่ด้านหน้าครัว พอดีกับเห็นว่าบ่าวของสกุลป่ายเรียงแถวกันยกอาหารออกไป แต่ละถาดแต่ละจานล้วนมีหน้าตาน่ากินทั้งสิ้น งานเลี้ยงวันนี้คนสกุลป่ายคงใช้เงินไปไม่น้อยเลยมีฝูยืนรอจนขบวนบ่าวที่ยกอาหารนั้นหายลับตาไป บ่าวของสกุลป๋ายถึงยกของที่นางต้องการออกมาให้ นางตกรางวัลอีกฝ่ายไปเล็กน้อย ก่อนจะยกถาดกลับเข้าไปในงาน แต่ในระหว่างทางหญิงสาวกลับมีท่าทีลังเลใจ มีเหล่าคุณชายคุณหนูรุ่นเด็กเล็กๆ แอบจับกลุ่มกันเล่นอยู่ในสวน ส่งเสียงหัวเราะร่ามีฝูแอบหลบเข้าไปใต้เงาต้นไม้ นางล้วงเอาขวดที่ต้าข่งเคยมอบให้ มาเปิดจุกออก แล้วเทยาด้านในให้เปื้อนนิ้ว ก่อนจะเอานิ้วทาไปทั่วปากจอกเหล้าของผู้เป็นนายจนทั่ว มีฝูร้อนรนอยู่ไม่น้อย นางรีบจัดการ แล้วรีบหันซ้ายหันขวา พอไม่เห็นคนก็รีบยกถาดเดินกลับไปทางเดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียงดนตรีดังอยู่ตลอดเวลา นางระบำร่ายรำต่อไปไม่มีพัก เนี่ยเถียนชิงเดินคารวะเล่าขุนนางอาวุโสหลายคน จนมาถึงเสนาบดีเจินไห่กัง ทั้งสองสบตากันอย่างแฝงความหมาย คนหนุ่มสมัยนี้ก้าวหน้าไวจริงๆ ไม่นึกว่าผ่านมาไม่นาน จวงหยวนบ้านนอกคนหนึ่งก็มาได้ไกลถึงเพียงนี้เจินไห่กังเอ่ยเหยาะหยัน เนี่ยเถียนชิงยิ้มบางๆ นั่นเป็นเพราะพระเมตตาของฝ่าบาท ฝ่าบาทมีพระเนตรกว้างไกล รู้จักใช้คน ท่านเสนาบดีเห็นด้วยหรือไม่ เจินไห่กังแค่นเสียงในลำคอ มีหรือเขาจะฟังไม่ออกว่า เนี่ยเถียนชิงเอ่ยปากกระทบกระทั่งตน แต่อีกฝ่ายให้ฮ่องเต้มาเป็นเกราะ หากเขาเห็นแย้งก็เท่ากับลบหลู่เบื้องสูง ในเมื่อฝ่าบาทเมตตาเจ้า วันหน้าเจ้าก็ต้องรักษาคุณธรรม ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดี รับใช้ฝ่าบาทให้เต็มที่ เจินไห่กังเหยียดริมฝีปาก พรุ่งนี้อีกฝ่ายจะไม่มีหน้าไปพบใครอยู่แล้ว ดังนั้นเขาไม่ควรจะใจร้อนทำให้เสียเรื่อง ขอบคุณท่านเสนาบดีที่สั่งสอน วันนี้ข้าขอคารวะเหล้าท่านสักจอกได้หรือไม่ ได้สิ มานี่ ข้าจะรินเหล้าให้เจ้าเอง เจินไห่กังว่าแล้วก็กวักมือเรียก เนี่ยเถียนชิงประคองจอกส่งให้เขาอย่างมีมารยาท ก่อนที่ทั้งสองจะยกจอกเหล้าขึ้นดื่มพร้อมกัน ดวงตาของเจินไห่กังจับจ้องริมฝีปากของเนี่ยเถียนชิงที่กลืนเหล้าเข้าไป ทั้งยังมองตามจอกเหล้าให้แน่ใจว่าเนี่ยเถียนชิงดื่มเข้าไปจนหมดจริงๆ อาหารยกมาแล้ว ข้าคงต้องกลับโต๊ะตัวเองก่อน เนี่ยเถียนชิงเอ่ยขอตัวอย่างสุภาพ ไปเถอะ เจินไห่กังพยักหน้ารับ ไม่คิดรั้งคนเอาไว้ ชายหนุ่มรวบแขนเสื้อ หันหลังจากไป พร้อมกับดวงตาวาวโรจน์ ลำคอของเขาเผาร้อนจนรู้สึกได้ งานเลี้ยงดำเนินต่อไป การกินดื่มสังสรรค์คล้ายไม่มีที่สิ้นสุด บนเวทีมีการขับโครงกร กล่าวอวยพรทายาทสกุลปาย ส่วนด้านล่าง ประมุขสกุลปาย พาบุตรชายตนตระเวนแนะนำตัวกับเหล่าขุนนางในราชสำนัก พร้อมฝากฝังกัน ก่อนจะนำขุนนางใหญ่ที่สนิทสนมกันเข้าไปในจวนชั้นใน เพื่ออวดของล้ำค่า หลิวเจ้าเว่ยกับอูถิงกินกันจนอิ่ม ชวนกันคุยจนไม่มีเรื่องคุย งานเลี้ยงก็ยังไม่จบ เจ้าเว่ยมองไปทางหลิวเฉียน นางยังเห็นว่าเขาคุยกับเจ้ากรมขุนนางอย่างออกรถ ไม่มีทีท่าเบื่อหน่าย หญิงสาวก็ได้แต่ถอนหายใจ อีกฟากหลิวช่างอิงชวนหลิวหวานอี้ออกไปเดินเล่น นางไม่เคยเข้ามาในจวนสกุลขุนนาง ยกเว้นสกุลหลิว จึงอยากเปิดหูเปิดตา ส่วนหลิวเหยาเหยานางนั่งอยู่กับสาวใช้ที่เจินหุยเหมยจัดให้เงียบๆเท่านั้น หลิวเจ้าเว่ยรู้สึกอึดอัดท้อง นางคิดว่าตนดื่มมากเกินไป ข้าจะไปห้องน้ำเสียหน่อย จะให้ข้าไปเป็นเพื่อนหรือไม่ อูถิงเสนอตัว ไม่ต้อง มีแค่บ่าวของข้าตามไปก็พอแล้ว หลิวเจ้าเว่ยโบกมือห้าม เช่นนั้นตามใจเจ้า เจ้าเว่ยลุกจากโต๊ะ โดยมีมี่ฝูกับอาจารย์ตามไป ยิ่งนางเดินไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนคนเมา นางเวียนหัวและเริ่มเซ คุณหนู ท่านไหวหรือไม่ อาเจินรีบคว้าเจ้าเว่ยเมื่อเห็นว่านางทำท่าจะล้ม ไหวไหวข้าคงดื่มมากเกินไป ต้องนั่งพักสักหน่อย หน้าเรือนตรงนั้นมีมานั่งอยู่ คุณหนูไปนั่งตรงนั้นเถอะเจ้าค่ะ มีฝูชี้บอก หลิวเจ้าเว่ยพยักหน้า อาเจินกับมีฝูจึงพยุงนางไปนั่งพักก่อน คุณหนู รองเท้าท่านเปื้อนไปหมดแล้ว อาเจินทักขึ้น โฉมสะครานปรือตา นางเอาแขนเท้าหัวตัวเองไว้ เปื้อนแบบนี้กลับเข้างานไปอาจโดนว่าได้ เจ้าไปเอาคู่สำรองในรถม้ามาให้ข้าเปลี่ยน แต่ว่าอาเจินลังเล เพราะเห็นว่าหลิวเจ้าเว่ยเมา ไปเถอะ มีมี่ฝูอยู่ทั้งคน บ่าวทราบแล้วเจ้าค่ะ บ่าวจะรีบกลับมา อาเจินบอกแล้วรีบวิ่งออกไป มีฝูมองตามอาเจินจนลับตา แล้วหันมามองหลิวเจ้าเว่ยที่ดูไร้เรี่ยวแรงคล้ายไม่ได้สติ คุณหนู ข้าไปขอน้ำแกงส่างเมามาให้ท่านนะเจ้าคะ นางไม่รอให้หลิวเจ้าเว่ยตอบ ก็รีบลุกออกไปทันที เมื่อหลิวเจ้าเว่ยอยู่ตามลำพัง ไม่นานก็มีบ่าวคนหนึ่งตรงเข้ามาหานาง บ่าวสตรีผู้นั้นประคองหลิวเจ้าเว่ยเข้าไปในเรือนทันที หลิวเจ้าอี้นั่งอยู่กับเจินหุยเหมย อีกข้างเป็นป๋ายสู่อิง นางอดไม่ได้ที่จะลอบมองหลิวเจ้าเว่ยที่กำลังกินดื่มอยู่บ่อยๆ หลิวเจ้าอี้รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก จนไม่อาจเก็บอาการให้นิ่งเฉยได้ คืนนี้นางเจ้าเว่ยจะกลายเป็นหญิงแพทย์สยาที่มีข่าวเฉาโฉไปทั้งถงเยี่ยนแล้ว นี่เป็นเรื่องน่าสนุกที่สุดสำหรับนาง คืนนี้อากาศดีจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเจินบ่นขึ้น ป๋ายสู่อิงยิ้มขณะกระซิบตอบแม่สามี มารดาข้าเชิญนักพรตมาช่วยดูฤกษ์ยามให้ งานเลี้ยงคืนนี้จึงไม่มีเรื่องผิดพลาดแม้แต่น้อย นับว่าสกุลป๋ายของเจ้ารอบคอบดีจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยชม พี่สะใภ้ท่านแน่ใจนะว่าคืนนี้จะไม่มีเรื่องผิดพลาด เจินหุยเหมยอดกังวลไปถึงเรื่องอื่น ไม่มีแน่นอน อีกประเดี๋ยวรอบ่าวของข้าจัดการเสร็จแล้ว พวกเจ้าก็อย่าลืมทำให้แนบเนียนล่ะ ที่นี่เป็นจวนสกุลป๋าย ถือเป็นถิ่นของป๋ายสู่อิง ดังนั้นนางจึงให้คนของตัวเองช่วยลงมือ ข้าอยากเห็นสีหน้าซีดเซียว ตอนที่นางสารเลวนั่น ตื่นมาเจอตัวเองนอนกับบ่าวชั้นต่ำจริงๆ หลิวเจ้าอี้ยิ้มหย่อ บ่าวชั้นต่ำอะไรกัน ป๋ายสู่อิงถามอย่างสงสัย ทำให้หลิวเจ้าอี้ชะงักไปด้วย มิใช่ พวกท่านคิดจะให้นางกับบ่าว ไม่ใช่บ่าว ท่านตาของเจ้าคิดจะกำจัดคนที่หาเรื่องสกุลเจินพอดี ฝ่ายนั้นเป็นขุนนาง ขุนนางหรือเจ้าคะ หลิวเจ้าอี้เพิ่งรู้ว่าตนเข้าใจผิดมาเสียตั้งนาน ว่าแต่ขุนนางคนใดกันที่ทำให้ท่านตาขุ่นเคืองขนาดนี้ จากใครอีกก็จวงหยวนคนใหม่นั่นอย่างไรเล่า หูหยินผู้เฒ่าสกุลเจินกดเสียงต่ำเอ่ยอย่างดูแคลน หลิวเจ้าอี้อ้าปากผงาบผงาบ นางตกใจจนไม่รู้จะพูดคำไหน เหตุใดกลายเป็นเช่นนี้ได้เล่า จากบ่าวชั้นต่ำกลายเป็นเนี่ยเถียนชิง เขาเป็นชายหนุ่มรูปงามที่นางใฝ่ฝันหาอยู่หลายครั้ง หากไม่ติดว่าอีกฝ่ายไม่มีภูมิหลัง ไม่มีอำนาจเหมาะสม นางอาจสลัดอันอ่องทิ้ง เพื่อเขาเลยก็ได้ แต่นี่ เป็นจ้วงหยวนคนนั้นจริงหรือเจ้าคะ คนสกุลเนี่ยนั่น หลิวเจ้าอี้ขบกรามแน่น หัวใจนางเต้นรัว เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ยินยอม คนนั้นแหละ เจ้าอาจไม่ได้ใส่ใจ จึงไม่รู้จักเขา หน้าตาดีอยู่หรอก แต่เป็นพวกลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือ คิดจะล่วงเกินสกุลเจิ้น แล้วจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ง่ายๆงั้นหรือ หลิวเจ้าอี้กำหมัดแน่นขึ้น ในใจอึดอัดยิ่งนัก ทำไมไม่เป็นคนอื่น ต่อให้นางเจ้าเว่ยต้องถูกย่ำยี ก็ไม่ควรจะเป็นเนี่ยเถียนชิง หลิวเจ้าอี้กวาดตามองฝั่งบุรุษ เนี่ยเถียนชิงไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป ยิ่งทำให้ในอกของนางร้อน ราวกับมีไฟสุม นางไม่ยินยอม ขณะที่คุยกันอยู่ บ่าวคนหนึ่งก็เข้ามารายงานป๋ายสู่อิง มีอะไรหรือ เจินหุยเหมยถามนาง เมื่อเห็นว่าป๋ายสู่อิงทำท่าจะลุกขึ้น มารดาของข้าตามไปพบ พวกท่านรออยู่ตรงนี้ก่อน อีกไม่นานจะมีละครให้ชมแน่นอน ดี ฝากขอบคุณมารดาของเจ้าด้วย ได้เจ้าค่ะ หลิวเจ้าเว่ยถูกลากมาไว้บนเตียง นางมึนมองภาพใดไม่ชัด รู้เพียงแต่ว่าในห้องมีกลิ่นหอมประหลาด หญิงสาวพยายามยันตัวให้ลุกขึ้น ขณะเดียวกันประตูก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง นางรู้ตัวว่าตนกำลังมีภัยแล้ว ถอดเสื้อผ้านางออกซะ เสียงใครสักคนสั่ง ก่อนจะมีคนเอื้อมมาแตะตัวหลิวเจ้าเว่ยอย่างรุนแรง สตรีงดงามเช่นนี้ น่าเสียดายจริงๆ คนที่จับตัวนางอยู่พูดขึ้น หากจะโทษก็ต้องโทษที่นางขวางทางคนอื่น อีกคนตอบ เจ้ารีบจัดการเปลื้องผ้านาง ข้าจะออกไปพาผู้ชายมา เจ้าค่ะ เสียงประตูเปิดและปิดลงอีกครั้ง บ่าวสตรีที่เหลืออยู่พยายามถอดชุดชั้นนอกของหลิวเจ้าเว่ยโฉมสครานรู้สึกเวียนหัวมากๆ มือไม้ของนางคล้ายไม่มีแรงแม้แต่จะต่อต้าน ทำได้แค่มองดูคนเปลื้องผ้าตนเอง ท่ามกลางความมืดสลัว เวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่ทราบ หากสายตาสามารถฆ่าคนได้ บ่าวสารเลวผู้นี้คงถูกเผาตายไปด้วยไฟแค้นในใจของนาง หลิวเจ้าเว่ยแค้นใจนัก ที่ไม่ระวังตัวให้ดีกับหลุมพรางของพวกคนต่ำทราม หญิงสาวน้ำตาคลอเบ้า เสียดายที่เป็นเพียงแค่ฝัน ดวงตาของนางมิอาจฆ่าคนได้จริงๆ เร็วเข้า พาคนเข้ามาไว้ที่นี่ แล้วรีบออกไปซะ เสียงสาวใช้ที่เพิ่งกลับมาตะโกนอย่างร้อนรน นางเห็นว่าหลิวเจ้าเว่ยนอนมีผ้าคลุมอยู่ ก็จัดการวางร่างของบุรุษลงบนเตียง นางนั่นหายไปไหนแล้ว ข้าสั่งให้เฝ้าไว้แท้ๆ นางพูดอย่างเสียอารมณ์ โบกมือไล่บ่าวชายออกไปจากห้องทันที ต้องทำให้พัวพันกันเสียหน่อย พวกเจ้าสองคนก็อย่าอาฆาตข้าเลย เป็นพวกเจ้าเองที่ขวางทางชาวบ้าน จากนี้ อึก เจ้า หลิวเจ้าเว่ยลุกพรวด แทงปิ่นที่สั่งทำพิเศษทะลุคอของบ่าวชั่วคนนั้น นางปิดปากอีกฝ่ายไว้ แล้วดันร่างนั้นให้ถอยจนทรุดนั่งลงที่เก้าอี้กลางห้อง ในตาของหลิวเจ้าเว่ยมีแต่ไฟแค้น นางอุดปากอีกฝ่ายที่เริ่มกระอักเลือดเอาไว้แน่น เพื่อไม่ให้พ่นออกมา สาวใช้ตกตะลึงจนลืมดิ้นรน เลือดลมตีขึ้น คอของนางทะลุจนเป็นรู สตรีที่เคยงดงามตรงหน้า ยามนี้อำมหิตราวกับปีศาจ นางเลื่อนสายตาต่อไป ถึงได้พบว่าสาวใช้ที่เคยให้เฝ้าไว้ก่อนหน้านี้ ถูกยัดเอาไว้ที่มุมห้อง สภาพแขนขาหงิกงอผิดรูป หัวใจของนางเต้นระรัวด้วยความตระหนกทันที กลัวแล้วหรือ หลิวเจ้าเว่ยยิ้มหยัน เมื่อดูสภาพฝ่ายตรงข้าม ไม่นึกว่าคนอย่างเจ้าจะรู้สึกกลัว คิดว่าพวกเจ้าทำคนอื่นได้อยู่ฝ่ายเดียวหรือไร นางหมุนดึงปิ่นที่เคลือบพิษออกมาจากคอมัน ราวกับไขตะปู ยามที่เลือดขึ้นหน้า หลิวเจ้าเว่ยแรงเยอะ จนบ่าวตัวเล็กๆนี้ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะขัดขืน คิดจะย่ำยีข้างั้นหรือ นางปักปิ่นที่เหลามาจนแหลมเป็นพิเศษ เข้ากลางดวงตาซ้ายของมัน บ่าวผู้นั้นพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย แต่ก็หนีไปไหนไม่รอด หน้าของนางอาบไปด้วยเลือด เจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่ถูกย่ำยีจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไร อยู่ไม่สู้ตายอย่างไรเล่า ฝันร้ายตลอดไป ชั่วชีวิตของนาง นางจะไม่มีวันลืม แต่พวกเจ้ากลับคิดจะใช้วิธีสามัญแบบนี้กับข้า ก็อย่าได้ฝันเฟื่องว่าข้าจะละเว้นทางสายไหนให้พวกเจ้าทั้งนั้น หลิวเจ้าเว่ยคลั่งไปแล้ว นางดึงปิ่นออกมาอีกครั้ง แต่แทงทะลุดวงตาขวาของมัน หญิงสาวรู้สึกโกรธจนอยากจะแผ่เสียงกรีดร้อง ราวกับสัตว์ร้าย ทว่าได้แต่กัดฟัน แล้วกระหน่ำแทงร่างบ่าวเลวนั่นจนขาดใจตาย นางหอบหายใจลุกขึ้น นางพลาดเอง แม้จะระวังเรื่องจอกเหล้า แต่ไม่นึกว่าพวกชั่วนั่นจะถึงขั้นกล้าวางยาในอาหารด้วย แม้จะได้รับมาน้อย แต่ก็มีผลกระทบอยู่บ้าง หญิงสาวทิ้งร่างน่าสังเวชของบ่าวผู้นั้นลง มือเปื้อนเลือดของนางกำปิ่นเอาไว้แน่น ขณะที่หันไปหาบุรุษบนเตียง เนี่ยเถียนชิงเพียงนิ่งเงียบมองนาง ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆแม้แต่น้อย หญิงสาวสูดหายใจลึก พยายามข่มความอาฆาตที่ควบคุมไม่อยู่ แต่จู่ๆกลับมีคนเปิดประตูพรวดเข้ามา หลิวเจ้าเว่ยหันขวับ นางคิดจะสู้ตายกับอีกฝ่าย จึงง้างปิ่นเหล็กในมือจะพุ่งออกไป ไม่ ไม่ เจ้าเว่ย นั่นเป็นคนของข้า ชายหนุ่มกอดรั้งเอวนางไว้จากด้านหลัง พร้อมกับแย่งปิ่นในมือไป เขาเห็นแล้วว่าเวลานี้หลิวเจ้าเว่ยผิดปกติ ไม่มีอะไรแล้ว ข้าอยู่นี่ ไม่มีอะไรอีกแล้ว เขากอดนางไว้ พยายามลูบหัวปลอบประโลมให้นางใจเย็นลงอีกนิด ดวงตาของหญิงสาวแข็งทื่อ ลมหายใจหนัก นางกำเสื้อเนี่ยเถียนชิงไว้เป็นหลักยึด กระซิบเสียงแหบพร่า ช่วยข้า แน่นอน ข้าจะช่วยเจ้า พวกมันคิดจะเล่นงานเราทั้งคู่ กรรมนี้ย่อมต้องมีเจ้าของ ดี คุณหนู ข้าพาคนมาแล้ว เสียงกระซิบที่ข้างหน้าต่างดังขึ้น หลิวเจ้าเว่ยรู้ว่าเป็นปานเก๋อหัว เนี่ยเถียนชิงสั่งให้บ่าวของตนไปเปิดหน้าต่าง แล้วช่วยปานเก๋อหัวส่งคนเข้ามา หลิวเจ้าเว่ยมองบุรุษที่บ่าวของนางแบกมา ด้วยสายตาเย็นชาสุดขีด นึกอยากจะลงมือฆ่าอีกสักรอบ แต่เนี่ยเถียนชิงยังโอบตัวนางไว้ ไม่ยอมให้หลุดออกไปแม้แต่น้อย ข้าจะไปเอาตัวผู้หญิง ปานเก๋อหัวว่า แต่เนี่ยเถียนชิงส่ายหน้า เรื่องนั้นข้าจัดการแล้ว เจ้ารีบไปตามบ่าวของนาง แล้วออกไปรอที่รถม้า หากเกิดเรื่องขึ้น ให้รออีกสองเคอแล้ววนรถไปที่จวนประตูสีเขียวด้านหลังจวนนี้ ข้าจะพานางออกไปที่นั่นเอง เนี่ยเถียนชิงสั่ง ปานเก๋อหัวไม่แน่ใจว่าควรตอบรับคนผู้นี้หรือไม่ จึงหันไปมองหลิวเจ้าเว่ย ผู้เป็นนายของเขาพยักหน้ารับ เขาจึงกระโดดออกจากหน้าต่างไป เรียกคนมาเก็บกวาดศพพวกนี้ ต้องสร้างคืนวสันต์แสนหวานครั้งใหญ่ ให้พวกสกุลเจินกับสกุลปายเสียหน่อย อย่าลืมให้พวกขุนนางใหญ่ทั้งหมดมาร่วมชมดูด้วยล่ะ ต้องให้แน่ใจว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไป พวกมันจะเงยหน้าขึ้นมาไม่ได้อีก เนี่ยเถียนชิงสั่งอย่างเลือดเย็น ก่อนจะพาหญิงสาวลอบออกจากห้องไป เนี่ยเถียนชิงสร้างเส้นทางลับไว้มากมาย เช่นเดียวกัน มีเส้นทางลับอยู่ใต้ดินจวนสกุลปาย เขาพาหลิวเจ้าเว่ยลงไปในอุโมงค์ ลัดเลาะออกไปยังจวนด้านหลัง ที่เขาซื้อเอาไว้ ที่นี่เป็นที่พักลับๆของคนในสำนักของเขา ทำไมถึงมีทางลับที่นี่ แม้สติจะพร่าเลือน แต่หลิวเจ้าเว่ยยังไม่ถึงขั้นโง่งม ข้าสร้างเอาไว้เอง หากเจ้าชอบจะมาเดินเล่นก็ได้ เนี่ยเถียนชิงเอ่ยอย่างไม่ยีระ หญิงสาวจึงย่นจมูกกับคำพูดสบายๆของเขา ลงไปเดินเล่นในอุโมงค์ลับ มีหวังหากเดินผิดทางจะตายไม่รู้ตัวเสียมากกว่า เจ้ารู้สึกเช่นไรตอนนี้ ข้าเวียนหัว แล้วก็ไม่มีแรง หลิวเจ้าเว่ยคล้ายใช้แรงเฮือกสุดท้ายไปกับการฆ่าบ่าวพวกนั้นแล้ว เมื่อแรงอาฆาตจางหาย ฤทธิ์ยาก็ปรากฏชัด นางเริ่มไม่มีแรงแม้แต่จะก้าวเดินด้วยซ้ำ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ